สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการวรรณกรรมสองแควพบกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภาคภูมิสุขเจริญครับเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็เคียงคู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะฮะก็คือในเรื่องของความเชื่อนั่นเอง นะครับถ้าพูดถึงความเชื่อเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยท่านผู้ฟังลองคิดตามนะครับว่าถ้าเราพูดถึงความเชื่อแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังมีความเชื่อในเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะหลายคนมีความเชื่อหลากหลายเลยนะคะแต่ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับความเชื่อเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนะครับจะเชื่ออะไรก็ตามเนี่ยในบางครั้งมันเกิดจากปรากฏการณ์ก็ดีหรือสิ่งเหนือธรรมชาติที่เราไม่สามารถจะพิสูจน์ได้นะครับจนในยุคหลังๆเข้ามาเนี่ยเรามีศาสนาเข้ามานะครับฉะนั้นความเชื่อกับศาสนาเนี่ยในบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีส่วนสัมพันธ์กันนะครับไปด้วยกันอยู่ตลอดนะครับ เราพูดถึงพุทธศาสนาเข้ามาในสังคมไทยเนี่ย ก่อนในยุคสมัยของสุโขทัยอยู่แล้ว ประวัติศาสตร์ต่างๆที่จารึกมาเนี่ยเราพูดถึงความเชื่อพิธีกรรมแล้วก็การปฏิบัติทางศาสนาที่ผสมผสานระหว่างพุทธศาสนาความเชื่อแบบพราหมณ์แล้วก็ความเชื่อเรื่องผีซึ่งเรื่องผีนี้ก็คือสิ่งเหนือธรรมชาติที่เราอาจจะแยกกันไม่ค่อยออกนะครับเราจะสังเกตได้ว่าความเชื่อเหล่านี้นะครับก็จะมีในส่วนของความเชื่อเองแล้วก็พิธีกรรมต่างๆที่ปรากฏอยู่นะครับมากมายเลยโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทนั่นเอง ถ้าเราพูดถึงความเชื่อนะฮะหลายคนอาจจะมีความเชื่อในเรื่องวิญญาณในความเชื่อเรื่องขวัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องขวัญเนี่ย เป็นความเชื่อที่มาจากพราหมณ์ซึ่งเป็นความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็มีพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อให้คนที่มีสุขภาพดีมีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นและเมื่อเราพูดถึงเรื่องของวิญญาณเนี่ย มักคิดถึงคนที่ตายไปแล้วยังมีวิญญาณเหลืออยู่ในขณะที่ทางพุทธศาสนาคำว่าวิญญาณเป็นเพียงการรับรู้เท่านั้นแต่ในฝั่งของตะวันตกเนี่ยนะครับเขาอาจจะมองในเรื่องของวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องของพลังงานนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ความเชื่อนะครับแล้วก็สิ่งที่แต่ละสังคมเนี่ยมีความเชื่อที่มีความแตกต่างกันไปนะครับพอพูดถึงเรื่องขวัญเนี่ยนะครับหลายคนก็จะคิดถึงความเชื่อในอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะซึ่งเทวดาเนี่ยที่อยู่บนสวรรค์นะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในธรรมชาตินะครับเช่นต้นไม้ ป่าเขาหรือถ้าเป็นผีเนี่ยหรือหลายคนจะเรียกผีว่าวิญญาณเนี่ยก็คนที่คิดถึงก็จะเป็นวิญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือคนที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆนะครับยังเร่ร่อนอยู่ฉะนั้นแล้วผีเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ คนเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะถูกผีทำนะครับต้องก็จะมีการต้องการการไล่ผีนะครับหรือมีพิธีกรรมเกิดขึ้นเพื่อให้ผีนั้นพอใจนะฮะมีการถวายหมูเห็ดเป็ดไก่เป็นเครื่องบูชานะครับบางคนก็จะ ได้รับฟังมาว่าเออผีเนี่ยมีอยู่ทั้งทั่วไปนะครับทั้งมีทั้งผีดีนะฮะแล้วก็ผีร้ายผีปู่ย่านะครับผีบ้านผีเรือนผีไร่ผีนาผีป่านะอันนี้ก็ตามแล้วแต่วัฒนธรรมแต่ละแห่งเนี่ยจะมีความเชื่อต่างกันไปฉะนั้นจะเห็นได้ว่าความเชื่อเนี่ยมีการผสมผสานกันอยู่ด้วยกันทั้งศาสนาที่ เรามักจะพูดกันว่าประเทศของเราเนี่ยนะครับมีพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติแต่ศาสนาอื่นๆเนี่ยหรือศาสนาที่ พุทธเราเนี่ยรับมาเช่นศาสนาพราหมณ์ก็ดีนะครับหรือความเชื่อบางประการในศาสนาฮินดูก็ดีนะครับหรือคริสต์นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็จะมีความกลมกลืนกับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับทำให้การดำรงอยู่หรืออยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีความขัดแย้งนะฮะเป็นลักษณะของการเสริมซึ่งกันและกันมากกว่าและจะต้องมีการจัดความสำคัญนะครับเรียนรู้หน้าที่ของตนในการปฏิบัตินะครับบ้างก็อาจจะออกมาในรูปแบบของเช่นความเชื่อของเรื่องของหมอขวัญก็ดีนะครับมีหมอธรรมมีหมอส่องก็ดีทางอีสานมีหมอลำผีฟ้าหรือว่าทำพิธีทางผีแต่ก็ยังคงมีพิธีกรรม ทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีการเชิญพระสงฆ์ทำพิธีกรรมทางพุทธศาสนาควบคู่กันไปด้วยนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยความเชื่อนะครับทุกๆรูปแบบเนี่ยจะมีหน้าที่ต่างกันไปครับท่านผู้ฟังชาวบ้านไปทำบุญที่วัดนะครับไปฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ร่วมพิธีกรรมทางศาสนาแต่เมื่อทำพิธีเกี่ยวกับเช่นสู่ขวัญนะครับเราก็อาจจะไปเลือกที่จะใช้พราหมณ์นะครับในการทำพิธีหากเริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็อาจจะไปหาหมอพื้นบ้านที่เราเรียกอาจจะเรียกว่าหมอธรรมนะครับหมอส่องต่างๆซึ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่าเรื่องของศาสนาแล้วก็ความเชื่อเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีส่วนสัมพันธ์กันบางทีก็แยกกันไม่ค่อยออกนะฮะ คราวนี้นะครับศาสนาและก็ความเชื่อแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ปัจจุบันนี้เราจะสังเกตว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งในที่นี้ก็คือที่พึ่งทางใจ นะฮะเชื่อกันไหมครับว่ามี หน่วยงานที่เก็บสถิตินะครับในเรื่องของที่พึ่งทางใจของคนไทยแล้วก็เดินทางไปนะครับอขอหรือที่เราเรียกกันว่าสายมูเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยในยุคปัจจุบันนะครับทำให้การท่องเที่ยวหรือเศรษฐกิจการเงินสะพัดกว่าหมื่นล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับ ศาสนาความเชื่อแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่พึ่งทางใจของคนไทยเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นศูนย์กลางยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธโดยเฉพาะถ้ามีปัญหาหนักใจก็มักจะหันหน้าเข้าหาวัด เพื่อทำไมครับเพื่อทำบุญเพื่อขอพรสะเดาะเคราะห์นะฮะและยังเป็นศูนย์รวมแห่งความเชื่อเรื่องโชคลาภด้วย เลขเด็ด หลายคนก็คงเคยไปใช่ไหมครับนะบางก็ใกล้ๆกับวันที่ลอตเตอรี่จะออกใช่ไหมฮะเราก็อาจจะมีแบบเอ๊ะได้ฟังมาว่าเราจะต้องไปที่ไหนไปขอเลขที่ไหนก็ตามนะฮะอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะแปลกใจเท่าไหร่นะฮะที่แต่ละปีเนี่ยการเดินทางลักษณะเหล่านี้ของนักท่องเที่ยวก็ดีหรือว่า ไปตามหาโชคลาภก็ดีเนี่ยเงินครับท่านผู้ฟังเงินเนี่ยสะพัดเข้าไปหมุนเวียนในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ตัวเลขเหล่านี้ที่จะกล่าวถึงเนี่ยนะครับ มาจากโพลของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนค กระทรวงพาณิชย์ที่ได้สำรวจพฤติกรรมของผู้บริโภคในทุกๆอำเภอ จำนวนกว่า เจ็ดพัน กว่าคนเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาพบว่าคนไทยเนี่ยทำบุญไหว้พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ความเชื่อทางศาสนาเพื่อทำไมครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับตนเองและก็ครอบครัวนะครับทำให้มีเงินสะพัดทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านบาทต่อปีหรือคิดเป็น ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ต่อมูลค่าการท่องเที่ยวของไทยและนี่ยังไม่นับรวมเม็ดเงินที่มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ พูดถึงต่างชาติหลายคนคิดถึงเลยครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับของนักท่องเที่ยวชาวจีนนั่นเองนะครับซึ่งก่อนยุควิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวที่นิยมเดินทางมาไหว้พระขอพรโดยเฉพาะที่วัดพระแก้วมรกตหรือว่าพระพรหมเอราวัณเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะครับในช่วงนั้นจนมาถึงในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ ฉะนั้นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่อยู่ในระดับสูงเช่นนี้เนี่ยมีผลต่อนัยสำคัญของเศรษฐกิจคือคือพูดง่ายๆก็คือ มีผลต่อการเดินทางไปทำบุญของประชาชนจากทั่วภูมิภาค ซึ่งจะช่วยสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวในพื้นที่นั้นๆให้เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับและก็กระจายตัวสู่พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆครับจะมีอยู่ในช่วงหนึ่งท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินว่า ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตอนนั้นบูมมากเลยพูดถึงวัดเจดีย์แล้วนะครับก็ต้องคิดถึงจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางต่างๆโดยเฉพาะสายการบินที่บินตรงไปถึงนครศรีธรรมราชเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นถึงสามสิบกว่าเที่ยวต่อวันเลยทีเดียวนะฮะจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับว่าคนไทยเราเนี่ยนะฮะยังคงมีความเชื่อเรื่องนี้เนี่ย นะครับส่งผลแล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงในยุคปัจจุบัน ท่านผู้ฟังล่ะครับ ปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ หรือว่าเดินทางไปเช่นแสวงหาโชคหรือไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนกันบ้างนะฮะ ในช่วงนี้นะครับเรามีผู้ร่วมรายการซึ่งเป็นนิสิตใน รายวิชานะครับ จำนวนหกคนด้วยกันนะครับซึ่งเขาก็จะนำเอาเรื่องเล่าความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของ ภูมิลำเนาของตนเองเนี่ยมา เล่าสู่กันฟังนะครับว่าเอ๊ะแต่ละคนเนี่ยนะครับอยู่ที่จังหวัดของตัวเองแล้วเนี่ยจังหวัดของตัวเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรกันบ้างนะครับแต่เขาจะเป็นใครกันนั้นนะครับผมขออนุญาตให้แต่ละคนแนะนำชื่อแล้วก็แนะนำภูมิลำเนากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพรนิภา มากะนัตชื่อเล่นชื่อมิม มาจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอมรรัตน์ใจแสน ชื่อเล่นชื่อใหม่มาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์ อินถานนท์ ชื่อเล่นชื่อเฟรม มาจากจังหวัดตากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัคจิราภรณ์ แก้วโสดา ชื่อเล่นชื่อแพร มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปวเรศ ศักดิ์เศรณี ชื่อเล่นชื่อสตาฟ มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
และดิฉันนางสาวศุภัชญา แก้วเทพ ชื่อเล่นชื่ออาย มาจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ครับโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้นะฮะเราก็จะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในหลากหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ในช่วงแรกนี้นะฮะเอาจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดพิษณุโลกของเราแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอยู่หนึ่งคนนะครับที่เป็นคนพิษณุโลกเราด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามารับฟังข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสถานที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละพื้นที่กันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก ถ้าพูดถึงจังหวัดพิษณุโลก หลายๆ คนคงนึกถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าวัดใหญ่ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่าน ด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย ศูนย์รวมจิตใจของชาวเมือง และที่ศรัทธาของผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ วัดแห่งนี้มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงามยิ่ง ถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก ข้างในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ของพิษณุโลกนะคะ มีพระพุทธชินราชที่เป็นพระประธานในโบสถ์ องค์พระเป็นสีทองตั้งเด่นสง่า ทุกๆวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไหว้ขอพรกันไม่ขาดสาย พอเราไหว้พระพุทธชินราชแล้ว ให้เดินมาด้านขวามือขององค์พระ เพราะจะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้วย และเรายังสามารถมาไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าให้พูดถึงพระพุทธชินราช พระพุทธชินราช หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ ประดิษฐานอยู่ณวิหารด้านตะวันตก ได้รับการถวายพระเกียรติคุณ ยกย่องให้เป็นพระพุทธรูปที่สง่างามที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นพร้อมกับพระพุทธรูปอีกสององค์คือ พระพุทธชินสีและพระศรีศาสดา สำหรับสายมูนะคะ พระพุทธชินราชยังให้โชคลาภและถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพิษณุโลก ใครต่อใครก็พากันมากราบไหว้ ขอพร ขอโชคลาภ และยังสามารถขอพรในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วย นี่จึงยิ่งเป็นที่นิยมในการนำไปกราบไหว้เป็นพระบูชาภายในบ้าน หรือห้อยเป็นพระติดตัวไว้เพื่อเสริมสิริมงคลให้โชคลาภและป้องกันภัยอันตรายค่ะ ส่วนเรื่องของการบนบานศาลกล่าว หากใครได้พรตามที่ขอไว้ ท่านสามารถนำของที่บนมาแก้ได้เอง หรือในส่วนของวัดใหญ่เรานะคะ ก็จะมีชุดของนางรำแก้บนไว้ให้เราจ้างรำถวายอีกด้วย และจากประสบการณ์ที่เคยได้ไปบนบานศาลกล่าวไว้ ในเรื่องของการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็ประสบความสำเร็จดังที่ขอไว้ สุดท้ายก็ได้ทำการกราบไหว้และแก้บนด้วยการรำถวายเพื่อเสริมสิริมงคลให้ตนเอง ต่อไปขอส่งให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
คุณผู้ฟังคะ จังหวัดกำแพงเพชรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวัดหลายแห่ง วันนี้ดิฉันจึงอยากพูดถึงวัดที่มีชื่อเสียงในจังหวัดกำแพงเพชร ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ ทู ไอ ดี ค่ะ วัดพระบรมธาตุเจดียาราม หรือที่ชาวกำแพงเพชรรู้จักกันดีในชื่อ วัดพระบรมธาตุ วัดที่ชาวกำแพงเพชรไปกราบไหว้บูชาเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเอง ซึ่งวัดตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ ภายในมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกา ที่พญาลิไทยทรงประดิษฐานไว้เมื่อประมาณปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดยังมีพระอุโบสถ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พญาลิไทย และพระศรีมหาโพธิ์ที่มีความเชื่อว่าพญาลิไทยทรงปลูกไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย ทำให้ชาวกำแพงเพชรมีความศรัทธาต่อองค์พระธาตุเป็นอย่างมาก พระบรมธาตุเป็นมหาเจดีย์ทรงสูงใหญ่ ตกแต่งงดงามไปด้วยสถาปัตยกรรมมีสีทองอร่ามทั้งองค์ คล้ายเจดีย์ชเวดากองที่ประเทศเมียนมา โดยองค์พระบรมเจดีย์นั้นจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้เก้าองค์ ซึ่งพระบรมธาตุเจดีย์นี้อยู่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดกำแพงเพชรมายาวนานกว่า หกร้อย ปี โดยชาวกำแพงเพชรมีความเชื่อกันว่า ผู้ใดที่ตั้งใจไปสักการะกราบไหว้บูชาพระศรีรัตนมหาธาตุและพระศรีมหาโพธิ์แล้วขอพรที่ปรารถนา พรนั้นจะสมดังหวัง พูดได้เลยว่าวัดพระบรมธาตุเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆของจังหวัดกำแพงเพชร หากท่านผู้ฟังไปเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร หรือตั้งใจไปท่องเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงแล้วเป็นทางผ่าน ก็สามารถแวะกราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ค่ะ ต่อไปพบกับความเชื่อสายมูของจังหวัดตากได้เลยค่ะ
หลังจากเราได้ฟังสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกำแพงเพชรมาแล้วนะครับเราก็มาต่อกันที่จังหวัดตากกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ ในช่วงใกล้สิ้นปีเนี่ยพอพูดถึงสิ้นปีเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังเนี่ยก็ต้องต่างพบ ประสบเจอเหตุการณ์มากมายต่างๆภายในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี บ้างก็อาจจะหนักหน่วงมาบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยครับที่เราจะต้องมา เสริมสร้างสายมูสร้างความปังกันหน่อยชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปนะครับ ต้อนรับปีใหม่ วันนี้ผมจะมาแนะนำพิกัดสถานที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกว่าสายมูนะครับ มาฝากสองที่ด้วยกัน ที่เหล่าสายมูทั้งหลายเนี่ยไม่ควรพลาดเลย ซึ่ง location ในทริปนี้เนี่ยคืออยู่ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ หยุดยาวสิ้นปีนี้มี plan ไปมูที่ไหนก็ฝากจังหวัดตากไว้พิจารณาด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน มาเริ่มกันที่สถานที่แรกนะครับ วัดไทยสามัคคี เป็นวัดที่ผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรมระหว่างล้านนา ไทย และพม่าเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว สถาปัตยกรรมภายในวัดจะมีความวิจิตรสวยงาม เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพม่ามาด้วย อีกทั้งยังมีพระเจ้าทันใจรัตนมุงเมือง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ภายในวัด เทพนัทหรือที่ชาวพม่าเรียกกันว่านัทโบโบจี เชื่อกันว่าเป็นที่ผู้ปกป้องรักษาและบันดาลโชคตามความเชื่อของชาวพม่าครับ ก็มีรูปปั้นอยู่ภายในวัดให้มาบูชาสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อครับ ตามวัฒนธรรมล้านนาก็จะมีโซนที่แขวนไปด้วยตุงล้านนา ซึ่งเป็นเครื่องมือประกอบพิธีกรรมทางศาสนา งานมงคล ถือเป็นสัญลักษณ์ที่โชคดีของชาวล้านนาด้วยครับ ซึ่งมีตุงหลากหลายประเภท หลากหลายสีสันสวยงาม ถือเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปที่สวยมากๆภายในวัดด้วยครับ มาต่อสถานที่ที่สองกันนะครับ คือวัดไทยวัฒนาราม เป็นวัดที่สถาปัตยกรรมร่วมกับไทย พม่า และมอญเข้าด้วยกันครับ ที่ขึ้นชื่อเลยเนี่ยก็จะมี ขอพรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง เป็นหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพม่า พระมหามุนี จำลองจากโรงหล่อเมืองมัณฑะเลย์นะครับ จากเมียนมา โดยมีความเชื่อว่าถ้าได้มากราบไหว้ที่ปลายเท้าของพระนอน และอธิษฐานจิตขอพรต่างๆ จะช่วยทำให้ชีวิตราบรื่นเป็นสุข มีโชคลาภ และยังช่วยให้สมหวังในความรักด้วยครับ พิธีสะเดาะเคราะห์ที่เจดีย์โกวินอ่อง ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะพม่ามอญเข้าด้วยกัน เจดีย์สีทอง รายล้อมด้วยเจดีย์ขนาดเล็กอีกแปดองค์ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายที่นะครับที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งศาลเจ้าพ่อพะวอ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน ที่เป็นสถานที่สักการะบูชาของพวกเราชาวจังหวัดตากนะครับ นอกจากจะไปไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วเนี่ย เรายังจะได้เห็นงานสถาปัตยกรรมสวยๆ วัฒนธรรมสวยๆ ที่เป็นวัฒนธรรมร่วมกับทั้งไทย พม่า มอญ และล้านนาเข้าไว้ด้วยกันนะครับ แถมยังได้ใกล้ชิดธรรมชาติสวยๆ รับรองไม่มีเบื่อแน่นอนครับ ต่อไปจะเป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอะไร น่าสนใจอย่างไร เราติดตามฟังได้เลยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันได้มีโอกาสมาพูดถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงในด้านของการขอพรนะคะ ในเรื่องโชคลาภและเป็นสถานที่ที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเพชรบูรณ์ค่ะ หากคุณผู้ฟังได้เดินทางไปเที่ยวถึงเมืองมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายให้ได้สนุกสุขสันต์พักผ่อนหย่อนใจ แต่ถ้ามาถึงเพชรบูรณ์ทั้งทีที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการแวะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง นั่นก็คือศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์นี้ไม่เหมือนของจังหวัดอื่น เนื่องจากมีลักษณะเป็นแท่นเสาหินทราย ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ถนนหลักเมือง ใจกลางเมืองเพชรบูรณ์ ถ้าใครขับรถผ่านหากไม่ได้แวะไหว้สักการะ ก็สามารถบีบแตรสามครั้ง เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อเจ้าพ่อหลักเมืองได้ค่ะ ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์แห่งนี้ นอกจากจะเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางจิตใจ ในแง่ของความศรัทธา ความศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อของชาวเพชรบูรณ์แล้ว ยังมีคุณค่าในแง่ของประวัติศาสตร์ คือเป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมือง ที่ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และมีลักษณะพิเศษทั้งตัวเสาที่เป็นหิน และจารึกโบราณที่ปรากฏบนเสาค่ะ การไหว้ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ถ้าขอพรในด้านการดำรงชีวิต ยังเป็นการเสริมความมั่นคงในชีวิตให้ชีวิตราบรื่น มีความสุขสมหวัง พบเจอแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ในด้านการงานนะคะ ยังเป็นการเสริมความมั่นคง เกี่ยวกับอาชีพหรือธุรกิจที่กำลังทำอยู่ บางคนอาจจะกราบไหว้ขอพร ขอให้การงานมั่นคง ก้าวหน้า ได้เลื่อนยศ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่ขอให้ได้งานตามที่ชอบที่หวังไว้ค่ะ ในด้านความเป็นสิริมงคลนะคะ เป็นการเสริมพลังบุญ และทำให้มีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็งและมั่นคง สามารถฝ่าฟันและเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้ รู้อย่างนี้แล้ว คุณผู้ฟังก็อยากจะไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ใช่ไหมล่ะคะ ถ้าได้กราบไหว้แล้วดิฉันรับรองว่าชีวิตของคุณผู้ฟังจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ มั่นคงลงตัว อุปสรรคคลี่คลาย ทั้งยังช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล และนำมาซึ่งความสุขในชีวิตอีกด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่จะประสบความสำเร็จและสมหวังตามสิ่งที่อธิษฐานขอพรไว้ได้นั้น ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความพยายามของตัวเราเองด้วย สุดท้ายนี้ หากท่านผู้ฟังท่านใดได้ขับรถผ่าน หรือมาทำธุระที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็สามารถแวะมากราบไหว้ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์กันได้นะคะ แต่ในเพชรบูรณ์ก็ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีผู้มาให้ความรู้กับท่านผู้ฟังกันนะคะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบนะครับ ผมนายปวเรศ ศักดิ์เศรณี ชื่อเล่นชื่อสตาฟมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับสถานที่ที่ผมจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังกันนั้น ก็คือพระพุทธมหาธรรมราชาครับ พระพุทธมหาธรรมราชานะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเพชรบูรณ์เลยครับ พระพุทธมหาธรรมราชานะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดไตรภูมิ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแห่งนครธม มีรูปแบบเป็นปางสมาธิ ศิลปะแบบลพบุรี หล่อด้วยทองสำริด มีขนาดหน้าตักกว้างถึง สามสิบ นิ้ว โดยมีตำนานกล่าวไว้ครับว่า พระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ยถูกสร้างขึ้นครั้งเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ทรงพระราชทานพระนางสิงคระเทวี พระธิดา ให้อภิเษกสมรสกับพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช เพื่อให้เป็นการเจริญสัมพันธไมตรีต่อกัน ซึ่งเมืองราชปัจจุบันนะครับ ก็คืออำเภอหล่มสักในจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่นางสิงคระเทวีเนี่ยไม่พอพระทัยที่พ่อขุนผาเมืองนะครับ ได้ไปตีเมือง ขับไล่ขอมออกไปจากกรุงสุโขทัย จึงโยนพระพุทธมหาธรรมราชานะครับ ลงไปในแม่น้ำป่าสักครับ จนเวลาผ่านไปเนี่ย ชาวประมงพบกับพระพุทธมหาธรรมราชาอีกหนึ่งรอบ และได้นำขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดโบสถ์ชนะมาร ตรงบริเวณที่พบพระพุทธรูปครับ แต่หลายครั้งนะครับที่พระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ยได้หายออกไปจากวัด ชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาและไปพบพระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ยดำผุดดำว่ายอยู่ที่บริเวณแม่น้ำที่พบครั้งแรกครับ จากนั้นเป็นต้นมานะครับ จึงมีการ นำพระพุทธมหาธรรมราชาครับแห่รอบเมืองและอุ้มพระพุทธรูปนะครับลงดำน้ำเป็นประจำทุกปีจนกลายเป็นประเพณีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็คือประเพณีอุ้มพระดำน้ำ และยังมีความเชื่อกันนะครับว่าบุคคลใดได้มากราบไหว้บูชาพระพุทธมหาธรรมราชาแล้วจะเกิดความสบายใจประสบผลสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ หากท่านผู้ฟังได้มีโอกาสไปเยือนจังหวัดเพชรบูรณ์ก็อย่าลืมไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดกันนะครับและขอขอบคุณเว็บไซต์สารานุกรมเสรีสำหรับข้อมูลที่มีความรู้นี้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับต่อไปเราจะมาให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่มูเตลูทางภาคอีสานของเรากันด้วยครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวศุภัชญา แก้วเทพ ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ วันนี้นะคะมีโอกาสที่ได้มาแนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดบ้านเกิดของดิฉัน ก็คือจังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Amazing Thailand ที่ ได้นำข้อมูลนะคะมาพูดในวันนี้ โดยสถานที่นะคะที่ดิฉันอยากจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังคือวัดโพธารามค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านท่าไคร้หมู่ห้า ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยวัดโพธารามอยู่ห่างจากตัวเมืองบึงกาฬประมาณ ห้า กิโลเมตร สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อย เดิมชื่อวัดโพสี ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดโพธารามค่ะ วัดโพธารามนะคะ เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบึงกาฬเลยทีเดียวค่ะ และยังรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียง และประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาว โดยข้างในอุโบสถมีหลวงพ่อพระใหญ่ เดิมเป็นพระพุทธรูปทองคำสำริด ที่มีความงดงาม แต่ต่อมามีการพอกปูนฉาบไว้ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นการอำพรางจากเหตุการณ์สงคราม โดยพระพุทธรูปที่เห็นในปัจจุบันประดิษฐานณที่เดิม นับตั้งแต่ค้นพบ ไม่ทำการเคลื่อนย้ายแต่อย่างใด แต่มีการบูรณะทำให้แข็งแรงขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่มีการมาขอพร ก็มักจะสมหวังดั่งใจหมาย มีทั้งการขอพร รวมไปถึงการบนบานศาลกล่าว และมักจุดบั้งไฟ เป็นการถวายหลวงพ่อพระใหญ่ สายมูห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันเองเนี่ยก็มีการไปขอพรอยู่บ่อยๆ รวมถึงการบนบานศาลกล่าวอีกด้วย และปัจจุบันนะคะ มีหลักฐานทางโบราณคดีที่อยู่ในบริเวณวัดอีกด้วย นั่นก็คือเรือกลไฟหรือเรือกำปั่น โดยเรือลำนี้นะคะ เป็นเรือสัญชาติฝรั่งเศส ทำหน้าที่รับส่งผู้โดยสารและสินค้าล่องไปมาระหว่างเมืองเวียงจันทร์และเมืองสวรรณเขต สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และอับปางลงเมื่อพุทธศักราช สองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยการอับปางลงนะคะ อับปางลงที่แม่น้ำโขง โดยอับปางเป็นเวลา หกสิบเก้า ปีเลยทีเดียว โดยในปัจจุบันนะคะ เรือกำปั่นนำมาไว้ที่วัดโพธาราม และมีผู้คนมากราบไหว้ขอโชคลาภอยู่บ่อยๆ มีทั้งการนำแป้งมาถูเพื่อหาเลข หรือนำชุดไทย พวงมาลัยมาขอพร แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สุดท้ายนี้ ดิฉันก็อยากจะเชิญชวนผู้ฟัง หรือคนผู้ฟังท่านใดที่มีโอกาสผ่าน หรือเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬ ก็อยากจะเชิญชวนไปกราบไหว้หลวงพ่อพระใหญ่ที่วัดโพธาราม เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ครอบครัว และคนที่เรารักค่ะ
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับนิสิตผู้ร่วมรายการทั้งหกคนนะครับกับการพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำภูมิลำเนานะครับหรือประจำสถานที่เกิดนะครับพื้นที่เกิดของตัวเองไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกนะครับกำแพงเพชรตากเพชรบูรณ์แล้วก็ไกลสักนิดนึงนะครับสำหรับ คนสุดท้ายนะครับเพราะว่ามีภูมิลำเนาอยู่ที่บึงกาฬนะครับจริงๆแล้วทั้งห้าจังหวัดนี้นะฮะซึ่งอยู่ในประเทศของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อนะฮะมีวัฒนธรรมที่อาจจะสืบต่อมาเป็นเรื่องของประเพณีพิธีกรรมต่างๆนะฮะที่อาจจะมีความต่างกันด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีส่วนสัมพันธ์กันเพราะ ความเชื่อลักษณะแบบนี้นะครับที่แต่ละคนเนี่ยนำเสนอก็เป็นความเชื่อที่มีความสัมพันธ์นะฮะแล้วก็ส่งอิทธิพลต่อคนไทยในทุกๆพื้นที่นะครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมแล้วก็นิสิตที่ร่วมรายการทั้งหมดหกคนด้วยกันก็ขอนำลารายการวรรณกรรมสองแควจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใน สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ